ขอขอบคุณ ทรูวิชั่น สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจมส์เพียร์สเปิดเผยสตีเวน Gerrard จะไม่ใช่ตัวเลือกแรกที่จะมาแทนที่เจอร์เกน Klopp หากเจ้าตัวต้องลาทีมไป สตีเวน Gerrard อดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูล ที่แม้ว่าเขาจะมีแฟนๆจำนวนมากนะครับที่อยากจะเลือกให้เขาเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลแทนที่เจอร์เกน Klopp กุนซือคนปัจจุบันหากเมื่อถึงเวลาที่เจ้าตัวก้าวลงจากตำแหน่งแต่ในความเป็นจริงแล้วนั้นนะครับสตีเวน Gerrard เขาอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกที่ทางคณะกรรมการในสโมสรได้มองเอาไว้ โดยหลังจากที่เจอร์เกน Klopp นะครับเข้ามาเปลี่ยนแปลงลิเวอร์พูลจากทีมที่ทำได้แค่ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลายมาเป็นทีมที่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครองได้ในฤดูกาลนี้ ก็กลายเป็นตำนานในถิ่นเมอร์ซีไซส์ในปัจจุบันนะครับซึ่งมันก็ทำให้ทางเจอร์เกน Klopp มีข่าวอาจจะเตรียมอำลาแอนฟิลด์หลังหมดสัญญากับลิเวอร์พูลเจ้าตัวก็อาจผันตัวเองกลับไปรับงานคุมทีมชาติเยอรมันตามที่เจ้าตัวเคยตั้งใจเอาไว้ล่าสุดเจมส์เพียร์สผู้สื่อข่าวของ The Atlantic ได้เขียนเรื่องราวที่มีคนถามเข้ามาว่า ใครจะมาแทนที่เจอร์เกน Klopp เมื่อถึงเวลาที่เขาออกจากทีมไป ซึ่งตอนนี้ทางเจอร์เกน Klopp เหลือสัญญากับทางลิเวอร์พูลจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และถึงตอนนั้นลิเวอร์พูลจะอันตรายมากหากไม่มีกุนซือคนเก่งและไว้ใจได้มารับช่วงต่อด้วยมันว่าบุคคลที่หลายต่อหลายคนมองกันนะครับที่จะเข้ามารับตำแหน่งนี้ต่อจากเจอร์เกน Klopp คนนั้นก็คือสตีเวน Gerrard ที่ตอนนี้กำลังรับหน้าที่ตำแหน่งกุนซือของทีมกลาสโกว์เรนเจอร์ในลีกสกอตแลนด์ แต่ทางเจมส์เพียสนะครับกลับไม่ได้มองเช่นนั้นโดยเพียสมองว่า เป๊ปลินเดอร์นะครับ ผู้ช่วยทางด้านเจอร์เกน Klopp ก็คือตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดโดยทางด้านเป๊ปลินเดอร์ได้รับการเคารพอย่างสูงจากเจ้าของสโมสรและบรรดานักเตะเขาเป็นส่วนหนึ่งของลิเวอร์พูลมาตั้งแต่แรกที่เจอร์เกน Klopp เข้ามาคุมทีมเขามีจิตใจที่แข็งแกร่งและเป็นหมายเลขสองของเจอร์เกน Klopp เป๊ปลินเดอร์นะครับวัยสามสิบเจ็ดปีถูกสโมสรวางให้เป็นตัวเลือกต่อจากเจอร์เกน Klopp หากเจ้าตัวลาทีมไปเขามีทั้งความรู้และซึมซับแท็กติกทุกอย่างมาโดยตรงจากเจอร์เกน Klopp ทำให้สโมสรสามารถมั่นใจได้ว่ารูปแบบการเติมทีมสไตล์เจอร์เกน Klopp จะถูกสืบทอดตำแหน่งและดำเนินต่อไปในระยะยาวที่ลิเวอร์พูลจริงอยู่ที่การแต่งตั้ง Gerrard เข้าคุมทีมต่อจากเจอร์เกน Klopp จะสามารถดึงความสนใจของแฟนๆลิเวอร์พูลได้จำนวนมากเพราะเขาคืออดีตกัปตันทีมหงส์แดง แต่ก็ไม่มีอะไรการันตีได้ว่าสตีเวน Gerrard จะสามารถพาทีมยิ่งใหญ่ได้เหมือนกับเจอร์เกน Klopp เจมส์เพียสเสริมว่าสตีเวน Gerrard ยังคงใช้เวลาอีกมากในการสั่งสมประสบการณ์และรู้จักสถานการณ์การพาทีมลุ้นแชมป์เสียก่อนแม้ว่าเขาจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ในโลกของฟุตบอลทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลาซึ่งทาง Gerrard เองก็ยอมรับว่าเขาอาจจะยังไม่ใช่ตัวเลือกในอุดมคติเมื่อเวลานั้นมาถึงนะฮะ บาเยิร์นมิวนิกออกมาไซโคว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะทุ่มเงินระดับ หนึ่งร้อย ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวไคไฮเวส สโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับทีมยักษ์ใหญ่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกำลังเล่นสงครามประสาทกับลิเวอร์พูลอีกครั้งด้วยการออกมาให้ข่าวว่าลิเวอร์พูลณตอนนี้คงไม่น่าจะทุ่มเงินจำนวนมหาศาลระดับ หนึ่งร้อย ล้านยูโรเพื่อแย่งตัวไคไฮเวสแข่งกับพวกเขาที่หมายตาในตัวนักเตะรายนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยรายงานนี้มาจากสปอร์ตบิลนะครับสื่อยักษ์ใหญ่ของเยอรมนีได้ออกมาเปิดเผย ว่าไคไฮเวิร์ตซูเปอร์สตาร์ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่ทางลิเวอร์พูลให้ความสนใจมาโดยตลอดกำลังได้รับความท้าทายอีกครั้งนึงนะครับจากไบเยิร์นมิวนิกที่กำลังหมายตานักเตะรายนี้และอยากดึงตัวไปร่วมทัพด้วยเช่นเดียวกันและทางไบเยิร์นมิวนิกก็มั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถปิดดีลไคไฮเวสได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยทางไบเยิร์นมิวนิกนะครับถือเป็นไม้เบื่อไม้เมากับทางด้านลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยออกมาให้ข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังจะแย่งตัวติโมแวร์เนอร์แย่งกับพวกเขานะครับ และพวกเขาก็ไม่โอเคแล้วด้วยมาในวันนี้ไบเยิร์นมิวนิกก็พยายามให้ข่าวว่าลิเวอร์พูลคงไม่กล้าทุ่ม เกินหนึ่งร้อยล้านยูโรเพื่อแย่งตัวไคไฮเวิร์สแข่งกับพวกเขาอีกแล้วก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าลิเวอร์พูลจะปิดดีลไคไฮเวิร์สได้หรือไม่หรือจะโดนไบเยิร์นมิวนิกปาดหน้าไปเสียก่อนซัมเมอร์นี้รู้กันนะครับ ส่วนทางด้านเอียนไรท์นะครับอดีตนักเตะศูนย์หน้าของอาร์เซนอลก็ได้ออกมายกย่อง จอร์แดนเฮนเดอร์สันสำหรับบทบาทฐานะกัปตันทีมของลิเวอร์พูลและเชื่อมั่นว่าเขาได้ทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่อในการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรก จอร์แดนเฮนเดอร์สันในวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับถือเป็นส่วนสำคัญและส่วนสำเร็จในการขับเคลื่อนกับลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลที่แล้วและเขาก็กลายเป็นกัปตันทีมที่สมบูรณ์แบบคนหนึ่งของทางด้านลิเวอร์พูลนับตั้งแต่เขาได้รับมอบหมายให้เป็นกัปตันทีมในปี สองพันสิบห้า เขาย้ายจากซันเดอร์แลนด์ในปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ และก็เป็นกัปตันทีมที่ประสบความสำเร็จต่อจากยุคของสตีเวน Gerrard โดยอดีตนักเตะของอาร์เซนอลก็ได้บอกว่าเขาทำงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อมากเขาเป็นกัปตันทีมที่ยิ่งใหญ่ผมมีความรู้สึกว่าเมื่อเขาสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและสามารถทำได้อีกครั้งหนึ่งบางครั้งเขาก็จะกลายเป็นกัปตันทีมที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีก ก็จริงอย่างที่ทางด้านเอียนไรท์บอกนะครับสมัยที่เขาย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลทุกคนก็น่าจะมีความสงสัยในความสามารถของจอร์แดนเฮนเดอร์สันว่ามีความเหมาะสมแค่ไหนแต่ทว่าในช่วง สองสาม ฤดูกาลมานี้ที่ผ่านมานะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็แสดงเห็นแล้วว่าเขาเป็นนักเตะที่มีการพัฒนาค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวและเขาก็กลายมาเป็นผู้นำที่สมบูรณ์แบบภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปนะฮะ ถ้าหากให้เลือกระหว่างติโม แวร์เนอร์และจาดอน ซานโชดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลน่าจะเลือกไปที่ศูนย์หน้าชาวเยอรมันนี่เป็นการวิเคราะห์ของ The Athletic จาดอน ซานโชนะครับดูเหมือนว่าเขาจะต้องการที่จะย้ายออกจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าหากทีมไหนพร้อมนะครับยื่นค่าตัวตามที่สโมสรดอร์ทมุนด์ต้องการในขณะที่ศูนย์หน้าชาวเยอรมันเองก็สามารถที่จะย้ายออกจากสโมสรอาบาเลซิกได้อย่างไม่มีปัญหานะครับถ้าหากใครยอมจ่ายค่าฉีกสัญญา ลิเวอร์พูลดูเหมือนว่าจะชื่นชอบในตัวของติโม แวร์เนอร์มากกว่าทางด้านเจดอน ซานโชถึงแม้ว่าเจอร์เก้น คล็อปจะชื่นชอบในตัวของนักเตะทั้งสองคนตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่พวกเขาน่าจะดูว่าค่าตัวของเจดอน ซานโชมีราคาค่าตัวที่แพงจนเกินไป หากพวกเขาจะต้องการซื้อนักเตะทีมชาติอังกฤษคนนี้พวกเขาอาจจะต้องจ่ายเงินเป็นค่าสถิติ ของสโมสรใหม่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์แน่นอนในขณะที่ค่าตัวของติโม แวร์เนอร์ถูกกว่าครึ่งต่อครึ่ง แวร์เนอร์มีค่าสัญญาอยู่ที่ห้าสิบสองล้านปอนด์ถ้าหากลิเวอร์พูลพร้อมที่จะจ่ายแต่สื่อเจ้านี้ก็ยังวิเคราะห์นะครับต่อไปว่าถ้าหากหนึ่งในสองนักเตะคนนี้ย้ายเข้าสู่สโมสรมันก็อาจจะยากนิดหนึ่งต้องขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งในสามนักเตะในแดนหน้าของลิเวอร์พูลในปัจจุบันจะมีใครยอมย้ายออกจากทีมหรือเปล่าเพราะถ้าหากพวกเขาย้ายเข้ามาพวกเขาก็จะมีโอกาสลงเล่นค่อนข้างที่จะจำกัดโดยทางด้านติโม แวร์เนอร์เขาก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับนะครับว่าเขายังไม่รู้ว่าจะเซ็นสัญญามาอยู่กับลิเวอร์พูลหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่ค่อยมั่นใจเรื่องโอกาสลงเล่น ในขณะที่เจดอน ซานโชครับวิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่าถ้าหากเขาจะย้ายยังไงก็คงจะย้ายมาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษและมีความเป็นไปได้นะครับน่าจะอยู่ที่เชลซีหรือไม่ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าที่จะเป็นลิเวอร์พูลนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นครับ ตอนนี้นะครับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะครับตอนนี้ทางจีนเขาก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าตอนนี้มียาที่ต้านไวรัสแล้วนะฮะยังไงก็ต้องลุ้นกันนะครับส่วนในลีกของยุโรปนะครับตอนนี้ก็พักอย่างไม่มีกำหนดนะครับส่วนอิตาลีนี่หนักเลยนะฮะถึงขั้นตายวันละ สามถึงสี่ร้อย นะครับต้องมาลุ้นกันนะครับว่าศึก ลีกของ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะจะกลับมาเตะกันได้ไหมนะครับตอนนี้อังกฤษก็ยังเงียบๆอยู่นะฮะถ้าแฟนฟุตบอลมีข่าวข่าวอะไรก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ทางคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับก็อยากให้มาเตะกันเร็วๆเลยนะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้โคตรเหงาเลยนะฮะไม่มีประเด็นมาพูดคุยกันเลยนะฮะ ชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์ครับสำหรับข่าวสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราสวัสดีครับ